การอำนวยการการจัดการแข่งขันมวยไทยโลก ไทยไฟท์สูงเนิน ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ได้กรุณาให้เกียรตินะครับ มาให้กำลังใจกับการแข่งขันไทยไฟท์สูงเนิน ที่ได้จัดขึ้นณปราสาทหินเมืองแขกอำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมาในวันนี้ การแข่งขันมวยไทยโลกไทยไฟท์ได้จัดขึ้นติดต่อกันเป็นปีที่ 12 เพื่ออนุรักษ์ศิลปะการต่อสู้มวยไทย และสร้างความภาคภูมิใจให้กับพี่น้องประชาชน ในวัฒนธรรมการต่อสู้ที่สำคัญของประเทศชาติ ซึ่งเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายทั่วโลก มวยไทยนั้นสืบทอดมาจากมวยโบราณตามท้องถิ่นต่างๆ นับจากสมัยกรุงสุโขทัย แบ่งออกเป็นหลายสายของมวยโบราณนะครับ เช่น ทางภาคเหนือเราก็จะมีมวยท่าเสา ภาคอีสานก็มีมวยไทยโคราช ภาคใต้ก็มีมวยไชยา ภาคกลางก็มีมวยลพบุรีและมวยพระนคร มีคำกล่าวว่า หมัดดีโคราช ฉลาดลพบุรี เข่าดีไชยา ไวกว่าท่าเสา สำหรับมวยไทยโคราชนั้นนะครับ มีความเป็นมาตั้งแต่สมัยอยุธยาจนถึงสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ ศิลปะมวยไทยได้ใช้ในการต่อสู้เพื่อปกป้องประเทศชาติมาแต่โบราณ โคราชเป็นเมืองหน้าด่านชั้นเอก ที่ต้องทำการรบกับผู้รุกรานอยู่เสมอ จึงทำให้ชาวโคราชเป็นนักสู้โดยสายเลือดมาชั่วอายุคน นักมวยโคราชที่มีชื่อเสียงจากอดีตการในยุคมวยที่คาดเชือก ซึ่งในสมัยนั้นยังไม่ได้สวมนวม ในสมัยรัชกาลที่ 5 มีการแข่งขันมวยคาดเชือกหน้าพระที่นั่ง นักมวยไทยโคราช คือนายแดงไทยประเสริฐ ได้เข้าร่วมแข่งขันและชนะเลิศ ได้รับพระราชทานยศและบรรดาศักดิ์เป็นหมื่นชะงัดเชิงชก นอกจากนั้นยังมีนักมวยโคราชอีกหลายท่านที่สร้างชื่อเสียงทั่วประเทศในยุคนั้น อาทิเช่น นายทัพจำเกาะ นายยังหานทะเล นายบัววัดอิ่ม และนายตู้ไทยประเสริฐ วิธีฝึกมวยไทยสายโคราช อาศัยธรรมชาติในการฝึกนะครับ เช่น ปีนต้นมะพร้าว ปีนต้นหมาก เพื่อฝึกประสาทส่วนต่างๆของร่างกายให้ตื่นตัวอยู่เสมอ หรือนั่งขัดสมาธิให้ดวงตาเฝ้ามองไปยังท้องฟ้าตอนเช้ามืด โดยไม่กระพริบตา เพื่อให้ประสาทตาเข้มแข็ง สมัยนั้นยังไม่มีกระสอบทราย นักมวยไทยโคราชก็ใช้ต้นกล้วย ตัดเป็นท่อนให้นักมวยเตะและเข่า ใช้เวลาฝึกประมาณ 3 ปี สถานที่ฝึกก็ตามวัดและก็บ้านครูมวย ครูมวยไทยโคราชสมัยนั้นนะครับ ใช้ด้ายดิบ แช่น้ำข้าว เพื่อทำให้แข็งและพันไว้ที่มือ จึงเรียกกันว่าคาดเชือก เพื่อป้องกันการเคล็ดขัดยอก และเสริมพลังหมัดให้เข้มแข็ง จึงเป็นเอกลักษณ์พิเศษ ของมวยไทยโคราช ที่คาดเชือกตั้งแต่หมัด จนจดข้อศอก ต่อมาในยุคหลังจึงเริ่มใช้สวมนวม ในการสวมนวมนั้น นักมวยชาวโคราชที่มีชื่อเสียงในยุคหลัง และยังเป็นตำนานมาจนกระทั่งทุกวันนี้ที่เป็นความภาคภูมิใจของพี่น้องประชาชนชาวโคราชคือ สุขปราสาทหินพิมาย เจ้าของฉายายักษ์สุขผีขโมด คุณวิหกเทียมคำแหงนะครับ เจ้าของฉายาปักษาร้าย คือเป็นนักมวยผู้ไหว้ครูได้สวยงามที่สุด และคุณประยุทธ์อุดมศักดิ์ฉายาม้าสีหมอก หรือสุภาพบุรุษจากที่ราบสูง นอกจากโคราชจะเป็นเมืองมวยและเป็นประตูสู่อีสานแล้ว โคราชยังเป็นเมืองวัฒนธรรม และเป็นประตูแห่งอารยธรรม และโบราณสถานของภาคอีสานอีกด้วย อำเภอสูงเนินเป็นดินแดนเก่าแก่นับพันปี มีเมืองเก่าสองเมือง คือเมืองเสมา และเมืองโครคปุระ มีโบราณสถานและสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มากมาย อาทิเช่น พระนอนเมืองเสมา ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางสายญาติศิลปะทวาราวดี ก่อสร้างด้วยหินทรายอายุมากกว่า 1,300 ปี และเสมาธรรมจักร ซึ่งอยู่ที่วัดธรรมจักรเสมาราม ปราสาทหินเมืองเก่า ปราสาทหินโนนกู่ และสถานที่แห่งนี้ครับ ปราสาทหินเมืองแขก ซึ่งเป็นสถานที่จัดงานไทยไฟท์ในค่ำคืนนี้ ปราสาทเมืองแขกเป็นปราสาทขอมโบราณ มีสถาปัตยกรรมในศิลปะขอม เป็นปราสาทที่สร้างด้วยหินทราย ผสมอิฐที่มีความสวยงาม ผมเชื่อนะครับว่าวันนี้ พี่น้องประชาชนที่รับชมการถ่ายทอดสด คงจะได้เห็นความสวยงาม และคงอยากมาเที่ยวสูงเนินกันมากๆครับ การจัดมวยไทยโลกไทยไฟท์สูงเนินในวันนี้ นอกจากจะเป็นการมอบความสุขและความภาคภูมิใจกับศิลปะมวยไทยของเราแล้ว ยังเป็นการประชาสัมพันธ์ด้านการท่องเที่ยวให้กับจังหวัดนครราชสีมาและอำเภอสูงเนิน โดยมีการถ่ายทอดสดการแข่งขันทั่วประเทศ เพื่อให้พี่น้องประชาชนชาวไทยนักท่องเที่ยว ได้ชื่นชมกับพลังของศิลปะการต่อสู้ พลังของศิลปะแห่งความงดงามของโบราณสถานและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของเมืองโคราช รวมทั้งเพลงโคราช ลิเก ดนตรี การแสดงและกีฬาด้านอื่นๆ ฉะนั้นนะครับ พวกเราพี่น้องประชาชนชาวโคราช ต้องช่วยกันอนุรักษ์รักษาซอฟต์พาวเวอร์เอาไว้ เพื่อจะได้เป็นพื้นฐานในการพัฒนาเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวของโคราช ให้มีความเจริญก้าวหน้าต่อไป และในค่ำคืนนี้นะครับ ก็จะมีการเปิดตัวเพลงคนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกัน ซึ่งจะขับร้องนะครับโดยศิลปินเมืองโคราชคุณติ๊กชีโร่ ผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนชาวโคราชจะต้องรักเพลงนี้นะครับสำหรับการแข่งขันมวยไทยโลกไทยไฟท์สูงเนินในค่ำคืนนี้จะมีการแข่งขันทั้งหมด 9 คู่ เป็นการชกแบบคาดเชือก 7 คู่ และสวมนวม 2 คู่ และคู่ที่สำคัญที่สุดคู่หนึ่งก็คือการชิงแชมป์อีซูซุคัพประจำปี 2022 ระหว่างเพชรธงชัย TBM ยิมกับสุขสวัสดิ์แสงมรกต ผู้ชนะของคู่นี้นะครับจะได้เป็นตัวแทนเข้าไปแข่งขันไทยไฟท์รอบชิงชนะเลิศประจำปี 2022 เพื่อชิงถ้วยพระราชทานในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในนามของคณะกรรมการอำนวยการการจัดการแข่งขันขอขอบพระคุณสปอนเซอร์มวยไทยโลกไทยไฟท์สูงเนินทุกท่านได้แก่ เครื่องดื่มตาช้าง บริษัทตีเพชรอีซูซุจำกัด บริษัทปตท.จำกัดมหาชน บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน การกีฬาแห่งประเทศไทย สวนน้ำวานานาวาหัวหิน ทรู 5G สมาคมกีฬามวยไทยไฟท์นานาชาติ คุณเทวันลิปตพัลลภหัวหน้าพรรคชาติพัฒนา คุณวิเชียรจันทรโณทัย ท่านผู้ว่าการจังหวัดนครราชสีมา คุณวัชรพลโตมรศักดิ์ สสนครราชสีมา คุณประเสริฐบุญชัยสุขนายกเทศมนตรีนครราชสีมา และคุณสมบัติกาญจนวัฒนานะครับ ที่เป็นผู้ประสานงานเตรียมงานมาประมาณ 1 เดือน แต่วันนี้พอดีทำงานมากไปนะครับ ก็เลยติดโควิด ก็เลยไม่ได้มาร่วมงาน และสุดท้ายนะครับ ต้องขอขอบพระคุณสถานีโทรทัศน์นะครับ ช่อง 8 ที่ได้กรุณาถ่ายทอดสดการแข่งขันไปทั่วประเทศ เพื่อให้พี่น้องประชาชนทั้งประเทศนะครับ ได้รับชมไทยไฟท์ในค่ำคืนนี้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอกราบเรียนเชิญนะครับ แฟนมวยไทยไฟท์และพี่น้องประชาชนชาวไทย ชาวโคราช และชาวสูงเนิน ร่วมกันนะครับ มีความสุข รักชาติ รักมวยไทย ชมมวยไทยไฟท์สูงเนินณบัดนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ